ถ้าไฟหน้าบ้านของคุณยังสว่างไม่พอ แต่ก็ไม่อยากเสียค่าไฟเพิ่มทุกเดือนรุ่นนี้แหละครับ โคมไฟโซลาร์เซลล์ IWACHI JD-ZQ สี่ร้อย วัตต์ สว่างแบบจุกๆ ใช้งานง่าย ไม่ต้องเดินสาย ไม่ต้องเปลืองไฟ รุ่นนี้ให้ความสว่างสูงถึง สองพันแปดร้อย ลูเมน วัสดุเป็น เอ บี เอส บวก พี ซี แข็งแรง ทนแดด ทนฝน กันน้ำ กันฝุ่นได้ ตัวแผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่ยี่สิบ
ยี่
วัตต์ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ในตัว ยี่สิบ แอมป์ สามจุดสอง โวลต์มีไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับผมสีเขียวคือระดับแบต
มี
สีแดงถ้ากระพริบคือกำลังชาร์จอยู่ ชาร์จแค่ หกถึงแปด ชั่วโมงก็ใช้งานได้อย่างยาวนานถึง สิบเอ็ด ชั่วโมงสายไฟของเขายาวมากๆ
สาย
ติดตั้งได้ง่ายมาพร้อมกับรีโมทคอนโทรล ปรับโหมดตั้งเวลาเปิดปิดได้เวลาที่เราดูรีวิวโคมไฟผ่านกล้องมือถือ
เวลา
แสงมักจะดูสว่างทุกดวง เพราะกล้องปรับแสงอัตโนมัติ แล้วนี่นะครับ คือแสงไฟจากหลอดไฟบ้าน ที แปด ขนาด สิบ วัตต์ และ IWACHI JD-ZQ สี่ร้อย วัตต์ ซึ่งไม่สามารถแยกความแตกต่างหรือความสว่างได้เลยนะครับ คราวนี้นะครับ เราจะวัดจากค่าความสว่างจริงๆนะครับด้วย
ด้วย
lux meter นะครับ เพราะว่าตัวเลขวัตต์ที่เขาระบุในไฟโซลาร์เซลล์ส่วนใหญ่เป็นวัตต์เทียบกับความสว่างของหลอดไส้สมัยก่อน ถ้าวัตต์เท่ากันหลอดไฟบ้าน แอล อี ดี จะสว่างกว่ามาก เราจึงใช้หลอด แอล อี ดี ที แปดสิบ วัตต์นะครับ หลอดสั้นที่ทุกคนคุ้นเคย มีความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน ลูเมนนะครับ มาเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เรามาเริ่มต้นที่ระยะ ห้า เมตรนะครับ ค่าแสงไฟนะครับ จากหลอดที่ แปดสิบ วัตต์นะครับ ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลักนะครับ ส่วนโคมไฟโซลาร์เซลล์ IWACHI JD-ZQ สี่ร้อย วัตต์นะครับ ได้ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ ถึง สี่ร้อย กว่าเลยนะครับผม พอเป็นระยะ สิบ เมตรนะครับ ที่ แปดสิบ วัตต์นะครับ เหลือแค่ สามสิบห้า ลักนะครับผม ส่วนโคมไฟนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลัก จะเห็นว่าค่าแสงโคมไฟรุ่นนี้สูงกว่าอย่างชัดเจนเลยครับ แล้วสำหรับใครที่กำลังมองหาโคมไฟโซลาร์เซลล์ราคาคุ้มๆ สเปคดีๆ รุ่นนี้ถือว่าครบเลยครับ ทั้งความสว่าง ความจุแบตเตอรี่ ความทนทาน ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับพื้นที่กลางแจ้ง ลานกว้าง หรือหน้าบ้านที่ต้องการแสงแบบจุกๆ และถ้าเทียบราคากับสเปคใกล้เคียงกันในตลาด ตัวนี้ถือว่าคุ้มจริงๆครับ โคมไฟโซลาร์เซลล์ IWACHI JD-ZQ สี่ร้อย วัตต์ ตัวนี้ครับต้องลองเลย